ใครที่มีเหรียญ5บาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกปี 2539 นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ถ้าคุณมีตามนี้ทางเรายินดีรับซื้อค่ะ เหรียญ5บาทที่ระลึกกาญจนานะคะ เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตสูงถึง 52 ล้านกว่าเหรียญเลยค่ะ ราคาที่เล่นกันจึงยังไม่แพงนะคะ สภาพที่ผ่านการใช้งานมาแล้วทางเรายังไม่ได้รับซื้อค่ะ แบบที่ทางร้านปาหนันรับซื้อนะคะ คือแบบที่ด้านหัวและด้านก้อยหันสลับกันคนละทางค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่มีด้านหัวและด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกันแบบนี้ สภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะคะ รวบรวมไว้ได้เยอะๆ หรือว่ามีแบบยกถุงเดิมนะคะ ทางเราก็ยินดีรับซื้อค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีแบบไหนนะคะ แบบที่ด้านหัวและด้านก้อยหันสลับกันคนละทาง หรือว่าแบบที่สภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบยกถุงเดิมนะคะ อยากจะขายสามารถส่งภาพประเมินราคาได้เลยค่ะ ยืนยันว่าร้านปาหนันรับซื้อจริงค่ะ จุจ๊ะจุจ๊ะ